มาออกแล้ว ขณะนี้ เพชรน้ำหนึ่งเป็นตัวนำชิดนุชาเป็นตัวที่สอง ข้าปัดภูที่3ยอดเรืองฤทธิ์ที่4ที่โค้งป้าย9เพชรน้ำหนึ่งเป็นตัวนำยอดเรืองฤทธิ์เป็นตัวที่สองเพชรยานันท์ที่3ชิดนุชาที่4ข้าวผัดปูที่5ที่ป้าย8เพชรน้ำหนึ่งเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยเพชรยานันท์ถัดไปเป็นชิดนุชาและ ยอดเรืองฤทธิ์ ที่โค้งป้าย7เพชรน้ำหนึ่งเป็นตัวนำอยู่ชิดนุชาเริ่มแรงทางนอกผ่านขึ้นมาเป็นตัวที่สองแล้ว ถัดไปเป็นเพชรยานันท์และข้าวผัดปู ที่ป้าย6จะออกทางตรง เพชรน้ำหนึ่งเป็นตัวนำ ชิดนุชาเริ่มแรงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งขณะนี้ เพชรน้ำหนึ่งเป็นตัวนำชิดนุชาเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ชิดนุชาเริ่มแรงทางนอกเป็นตัวนำแล้วแต่เป็นเพชรน้ำหนึ่งและเพชรยานันท์ มาออกแล้ว ขณะนี้ เพชรน้ำหนึ่งเป็นตัวนำชิดนุชาเป็นตัวที่สอง ข้าปัดภูที่3ยอดเรืองฤทธิ์ที่4ที่โค้งป้าย9เพชรน้ำหนึ่งเป็นตัวนำ ยอดเรืองฤทธิ์เป็นตัวที่สองเพชรยานันท์ที่3ชิดนุชาที่4ข้าวผัดปูที่5ที่ป้าย8เพชรน้ำหนึ่งเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยเพชรยานันท์ถัดไปเป็นชิดนุชาและ ยอดเรืองฤทธิ์ ที่โค้งป้าย7เพชรน้ำหนึ่งเป็นตัวนำอยู่ชิดนุชาเริ่มแรงทางนอกผ่านขึ้นมาเป็นตัวที่สองแล้ว ถัดไปเป็นเพชรยานันท์และข้าวผัดปู ที่ป้าย6จะออกทางตรง เพชรน้ำหนึ่งเป็นตัวนำ ชิดนุชาเริ่มแรงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งขณะนี้ เพชรน้ำหนึ่งเป็นตัวนำชิดนุชาเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ ชิดนุชาเริ่มแรงทางนอกเป็นตัวนำแล้วแต่เป็นเพชรน้ำหนึ่งและเพชรยานันท์